Supersports สวัสดีครับ มาพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับ ในช่วง Supersports Review นะครับ นี่วันนี้นะครับอาร์ตอยู่กับรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับ จากแบรนด์ Skechers นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับเอ้ย Skechers Go Walk หก Go Walk ห้า Go Walk สี่ นะครับ บอกเลยว่าปีนี้นะฮะมาใหม่นี่ Skechers Go Walk เจ็ด นะครับ ซึ่งใครที่ชอบรองเท้านุ่มสบายใส่เพื่อสุขภาพนะครับ เดิน หกถึงแปด ชั่วโมงบอกเลยว่าไม่เมื่อยนะฮะ ต้องนี่เลยครับ Skechers Go Walk เจ็ด นะครับ มาดูส่วนแรกกันเลยนะครับ ก็คือนี่เลย upper ของรองเท้านะครับสำหรับรองเท้า Skechers Go Walk เจ็ด เนี่ยมีด้วยกันหลาย upper นะครับ แต่ว่าตัวที่อาร์ตเอามาให้ดูนะฮะเป็น Skech Knit นะครับ บอกเลยว่าเป็นผ้า knit ที่ถักทอนะครับ ให้ความมั่นคงแล้วก็ให้ความสบายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าการถักทอของทาง Skechers นะครับ ช่วง toe box เนี่ยจะหนาแน่นมั่นคงนะครับ เพื่อคงรูปของรองเท้านะครับ แล้วก็บริเวณด้านบนถักทอให้หลวมนิดนึง เพื่อช่วยในการระบายอากาศนะครับสำหรับให้ผู้สวมใส่เนี่ยใส่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่อึดอัดนะ ยังระบายอากาศได้ดีนะครับ ช่วยลดกลิ่นด้วย บริเวณส้นนะครับก็จะมีเกาะหุ้มส้นด้านใน แล้วก็มีหนึ่งเทคโนโลยีที่สำคัญมากครับ ก็คือ Skechers Slip In นะครับ เทคโนโลยีตัวนี้สามารถสวมใส่เข้าไปได้เลยไม่ต้องก้มด้วยนะครับ คือผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าใครที่มีปัญหาปวดหลังเนี่ยใช้คู่นี้ได้เลยครับ ไม่ต้องก้ม แล้วก็มาจับส้นเท้าเพื่อใส่ด้วยครับ แค่เดินเข้าไปแล้วก็ใส่เท้าเข้าไปแล้วก็กดส้นลงไปบอกเลยว่าตัวนี้ Hand Free Slip In นะครับ ใส่สบายมากนะครับ แต่บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันจะหลุดหรือเปล่าเดินเดินไปหลุดบอกเลยว่าไม่หลุดครับ เพราะว่ารองเท้าตัวนี้มี collar นะครับที่หนาช่วยกระชับบริเวณเอ็นร้อยหวายนะครับ ช่วยล็อกส้นเท้านะครับ บอกเลยว่าเดินไปเถอะ หกถึงแปด ชั่วโมง ไม่หลุดไม่เมื่อยแน่นอน แล้วก็อีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับก็คือ Straight Fit นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยกระชับแล้วก็ช่วยโอบอุ้มเท้าของผู้สวมใส่นะครับ แต่ว่าไม่แน่นจนเกินไปนะครับ คือแน่นแบบพอดีนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นตามลูกเท้าด้วย insole ด้านในตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความนุ่มสบายให้กับผู้สวมใส่นะครับ มีเทคโนโลยีชื่อว่า Air Cool Memory Foam จะทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกนุ่มสบายไปกับเท้านะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกเย็นสบายด้วย เพราะว่าเจ้า Air Cool เนี่ยระบายอากาศได้ดี แล้วก็ให้ความรู้สึกเย็นแต่ผู้สวมใส่นะครับ Midsole ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นจุดสำคัญมากนะครับ ซึ่ง Skechers นะครับเลือกใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Ultra Glow นะครับ ให้ความนุ่มสบายนะครับในทุกย่างก้าวทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกเดินแล้วแบบเฮ้ยมันนุ่มสบายจริง ๆ แล้วก็ส่วนนี้ครับสำคัญมากเป็นไฮไลท์เลย ซึ่งแตกต่างจากรุ่นที่แล้วนะครับ พื้นที่ชื่อว่าเทคโนโลยี Hyperpillar นะครับที่ขนาด สอง นิ้วนะครับบริเวณส้นเท้าจะช่วยให้ความนุ่มนวลช่วยรองรับแรงกระแทกให้กับผู้สวมใส่นะครับ แล้วก็ Hyperpillar บริเวณอื่นเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วด้วยนะครับ อย่างรุ่นนี้ใหญ่ขึ้นถึง สาม เซนเลยนะ เขาก็จะวางบริเวณตามจุดส้นเท้ากลางเท้าแล้วก็ปลายเท้านะครับ ตัว Hyperpillar ตัวนี้ใช้วัสดุที่ชื่อว่า Hyperburst นะครับ ซึ่ง Hyperburst เนี่ยเป็นโฟมที่อยู่ในรองเท้าวิ่งนะครับ Skechers บอกเลยว่าเป็นโฟมที่ดีที่สุดของทาง Skechers นะครับ ให้ความนุ่มเบา เด้งนะครับ บอกเลยว่าใส่แล้วรู้สึกดีมากนะครับ สรุปเลยนะครับสำหรับรองเท้า SKECHERS Go Walk เจ็ด ตัวนี้เหมาะกับใครที่กำลังมองหารองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะยืนนานๆ หรือเดินนานๆนะครับ ผมแนะนำเลยครับรองเท้า SKECHERS Go Walk เจ็ด เนี่ยเหมาะมากนะครับสำหรับราคานะครับจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บอกเลยว่าไม่แพงนะฮะถ้าเทียบกับคุณภาพที่ SKECHERS Go Walk เจ็ด คู่นี้ให้ไปนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจรองเท้า SKECHERS Go Walk เจ็ด นะครับซึ่งบอกเลยว่าปีนี้เป็นไฮไลท์มาก แล้วก็เป็นรองเท้ารุ่นยอดนิยมที่ทุกคนเนี่ยต้องรีบซื้อหามาใส่กันนะครับ และที่สำคัญนะครับ Supersports มีแคมเปญ New Move New You นะครับ ซึ่งจะมีโปรโมชั่นส่วนลดมากมายนะครับ ภายในเดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ บอกเลยว่าสามารถเข้าไปเลือกไปซื้อได้ที่ Supersports สาขาใกล้บ้านท่าน หรือจะออนไลน์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ติดตามช่อง YouTube นะครับ Supersports เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Supersports นะครับสำหรับวันนี้อาร์ตขอบคุณครับ